ครับผมพามาดูอีกที่หนึ่งนะฮะที่สำคัญในงานปอยสังดองก็คือการหุงหาอาหารนะฮะเมื่อเช้าพาไปที่ โรงครัวนะครับผม ตรงนี้จะเป็นแผนกเรียกว่านึ่งข้าวนะครับผม นึ่งข้าวหรือว่าหุงข้าวนะครับผม เขาหุงข้าวกันแบบไหนอะไรยังไงจะพาดูนะครับผม ตอนนี้เขาจะนึ่งทีก็เยอะๆเยอะมากๆนะครับผม จะมีทั้งข้าวหุงแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผม ตรงนี้นะฮะเขาก็ยังใช้ฟืน ใช้ฟืนอยู่นะครับผมใช้ฟืนแล้วก็จะมีคล้ายๆอย่างหม้อต้ม หม้อต้มให้ไอน้ำนะฮะสังเกตดีๆให้ไอน้ำจะผ่านมาตรง ท่อนี้นะครับผม ไอน้ำจะผ่านมาท่อนี้แล้วก็จะมาออกตรงนี้นะครับผม เล็กๆนะเดี๋ยวไอ้น้ำก็จะออกมาตรงนี้แล้วเขาก็จะเอาหม้อเรียกว่าหม้อนึ่งหม้อนึ่งนะฮะหม้อที่เขาใส่ข้าวก็จะมาวางทับไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เรียกว่ากระบวนการความร้อนก็จะออกมาตรงนี้นะครับผมตอนนี้ไอเริ่มออกมาละ สังเกตนะครับผมเดี๋ยว ถ้าเขาเอาหม้อเขาใส่นี่ผมจะถ่ายทำให้ดูนะ ตรงนี้เป็นเรียกว่า หม้อ ต้มน้ำนะต้มน้ำร้อน ตรงนี้อีกที่หนึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าต้มหม้อน้ำชานะฮะน้ำชา น้ำร้อนนะฮะอันนี้ไว้สำหรับกิน ไว้สำหรับเลี้ยงแขกเพราะที่นี่เขาจะนิยมนะแขกไปใครมาก็ต้องเลี้ยงน้ำชานะครับผม ไม่นิยมเลี้ยง บางส่วนก็นิยมเลี้ยงน้ำโค้กน้ำแข็งอะไรก็ว่ากันไปแต่ทางพี่น้องชาวไตจะนิยมเลี้ยงน้ำชานะครับให้กับแขกนะ ส่วนมากน้ำชานี่ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคนผู้เฒ่าผู้แก่ชาวไตจะนิยมชอบทานนะชอบกินคล้ายๆบ้านเรานะ ถ้าบ้านเราแขกไปใครมาต้องเอาน้ำเย็นเลี้ยงฮะตรงนี้แต่เขา นิยมน้ำชานะเคยกล่าวไว้นะครั้งหนึ่งแล้วครับผม ตรงนี้ไอออกละดูนะครับผมไอพุ่งเลย เดี๋ยวจะดูเขาใส่นะฮะ เดี๋ยว ครับผมดูต่อนะฮะตรงนี้ไอขึ้นมาพุ่งขึ้นมานะฮะกระบวนการความร้อนนี่จะผ่านตรง นี้นะครับ อาจจะมีท่อเล็กๆมาแล้วก็ ยาวไปตรงโน้นที่ต้มหม้อนะฮะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมหม้อข้าวที่จะวางดูครับผมหาดูได้ยากนะ วิธีการนึ่งข้าวหุงข้าวของเขาเลี้ยงแขก ครับผมก็วางทับตรงบน ตรงนี้นะฮะแล้วก็ รอให้ข้าวมันสุกนะครับผม เขาจะมีผ้ารองด้านข้าง ถ้าบ้านเราตามธรรมชาติชนบทเนี่ยจะนึกถึงหม้อนึ่งนะฮะ หม้อนึ่งไหข้าวประมาณนั้น แต่อันนี้มันใหญ่กว่านะ ถ้าเลี้ยงแขกเยอะๆ ก็ต้องนึ่งที่เยอะ ต้องใช้อุปกรณ์ใส่ที่เยอะนะครับผม เรียกว่าเลี้ยงแขกในการปอยส่างลองนะครับผม อันนี้พามาให้รู้ได้เห็นหลายๆ อย่าง ในขณะที่พายเรียกว่าฟืนนะฮะ ฟืนก็ต้องเตรียมไว้ตลอด ฟืนเป็นกองนะครับผม นะ ที่จะใช้สุมไฟ ไม่ใช่แก๊สแบบบ้านเรานะครับผม จะไม่ใช่แก๊สแบบบ้านเรานะฮะ ตรงนี้ข้าวที่เขาใส่นะฮะ เดี๋ยวเขาคงจะปิดฝาแล้วก็รอให้ข้าวมันร้อนมันอุ่นก็คงจะเลี้ยงแขกอยู่ตลอดนะครับผม ครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งของเรียกว่าวิถีชีวิตนะฮะ ความเป็นอยู่ของชุมชนนะครับผม ในทางเชียงตุงนะครับผม ควันโขมงโฉงเฉงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฟืนนะครับผม ฟืน ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าหม้อต้มน้ำร้อนนะ น้ำร้อนจะถูกต้มจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะผ่านท่อเล็กๆ ผ่านท่อเล็กๆ ตรงนี้นะฮะ ผ่านท่อเล็กตรงนี้ แล้วก็ออกขึ้นมานะ ไอน้ำจะขึ้นมาตรงนี้นะ ทำให้ข้าวสุกนะครับผม นี่ก็คือเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของเขานะครับผม ครับผม เดี๋ยวดูที่อื่นต่อนะครับผม ขอบคุณครับผม นี่คือกระบวนการการนึ่งข้าวของเขานะ เลี้ยงแขกที่งานปอยส่างลองนะครับผม